สวัสดีค่ะ เรามาสาธิตการนุ่งซิ่นนะคะ นุ่งกันง่ายๆเลยค่ะ จับนุ่งได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการนุ่งจีบหน้านางโดยใช้ผ้านะคะ ลายพิเศษเป็นลายรวงผึ้งค่ะ ผืนนี้ยังมีนะคะ ท่านใดสนใจรับก็แจ้งมาได้ค่ะ นี่ค่ะตามภาพเลยนะคะ จับเข้าไปค่ะ แล้วตรงนี้ก็ม้วนพับลงนะคะ บางท่านก็จะใช้สายมาผูกนะคะ สายรัดเลย หรือบางท่านก็ที่เราจะเห็นต่อไปคือใช้เข็มขัดคาดทับนะคะ จัดให้เข้าที่ค่ะ แล้วก็ใช้เข็มขัดคาดค่ะ เข็มขัดทางร้านก็มีขายนะคะ ลดราคากันพิเศษด้วยนะคะ เหลือ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถ้ารับชิ้นเดียวจะมีค่าส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดหรือหัวรัดซิ่นค่ะ ถ้ารับชิ้นเดียวมีค่าส่งนะคะ อันนี้ก็คือปรับให้เข้าเหมาะกับเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นุ่งได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ หน้านางสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นการนุ่งแบบภูฐานนะคะ จับชายผ้าค่ะ ทบไปด้านหนึ่งอยู่ข้างในนะคะ อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างนอกค่ะ แล้วก็เอาด้านที่อยู่ข้างในแนบไปที่เอวเรานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จับชายขึ้นมาพับค่ะ ให้เหมาะกับเรานะคะ นี่ค่ะ พับทั้งสองด้านเลย แล้วก็ค่ะ จัดให้เหมาะกับเรา แล้วก็ใช้หัวรัดซิ่นนะคะ หัวรัดซิ่นเราก็มีจำหน่ายลดราคาพิเศษนะคะ สีทองนะคะ ลดราคาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ค่าส่ง สามสิบ บาทนะคะ หัวรัดซิ่นชายด้านซ้ายสอดรูซ้าย ชายด้านขวาสอดรูขวา แล้วก็จับไขว้นะคะ เพื่อเป็นการล็อกค่ะ แล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะ นุ่งง่ายๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นการนุ่งแบบภูฐานค่ะ ง่ายๆแบบนี้ไม่โป๊ด้วยค่ะ ต่อไปผืนนี้เป็นลายวิถีไทยนะคะ จะสาธิตวิธีการนุ่งแบบ เขาเรียกว่าแบบจีบตะเบงมารค่ะ นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ จับแล้วก็จับจีบแล้วก็ม้วนๆๆนะคะ แล้วก็ใช้หัวและซิ่นร้อยเข้าไปนะคะนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็เข้าไปรูนึงแล้ว แล้วก็สอดอีกรูนึงลงไปค่ะค่ะ แล้วพี่ๆก็อ้อมมาด้านหลัง เอามาผูกกับริมที่เราอยู่ด้านในนะคะ ครั้งแรกนะคะ ผูกเสร็จ นี่ค่ะ จัดให้เข้าที่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆคะ สามารถจับนุ่งได้หรือว่าจะนำไปตัดเย็บได้นะคะ เป็นผ้าขนาด สอง เมตรค่ะ จะนำไปตัดเย็บก็ได้หรือจะนุ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัดเย็บเสื้อกระโปรงกางเกงเดรสนะคะ ผ้าถุงสำเร็จได้หมด